มองว่าการที่ตน
20 นาทีผ่านไปแล้วขนมเฮาออกมาหน้าตาน่ากินมากเลย ทีนี้เราจะเอาออกจากเตาอบแล้วก็เราจะใช้
สุดท้าย
เอาไออัน
ผู้ใหญ่ต่างบอกให้ตนไปอยู่กับพ่อแต่ตน
หอม
ได้ยินคำปลอบ
หอมเจียวโรยหน้านะคะ
จากสองคนที่ตนรักและสนิทที่สุดเลย
แล้วเราก็ยังมีที่เราอบใส่ถาดอยู่นะคะ
พอรักพวกเขามากเลยเสียใจมากและตนคงไม่สามารถแบกความเสียใจนี้เพื่อไปทำงานด้วย
นี่ ไฟในการอบ180แล้วก็20 นาทีเนาะ
นอกจากนี้คำยังโพสต์นะคะในแฟนเพจของ Room 39 ว่าที่มาโพสต์เนี่ยไม่ต้องการกระแสอะไรใจจริงอยากปล่อยเพจไว้นิ่งๆเผื่อวันหนึ่งที่ลืมเรื่องที่ไม่ดีได้แล้วจะกลับมามีความทรงจำดี
สีสวยกลิ่นหอมน่ากินมากเลยนะคะ
ๆแชร์งานเก่าโดยที่ตน
น่ากินมากเลยอ่ะ
ทำให้หลายคนอาจคิดว่าเราอยากมีกระแส ไม่ถึงเลยค่ะ ภายหลังโอเว่นใหญ่ก็ได้โพสต์บอกว่าตนเป็นคนแชร์คลิปนี้ในเพจเองและที่ใส่แคปชั่นว่า
<laughs>
How are you ก็เพราะว่า
สวัสดีทั้ง 3ท่านนะคะ
หวังว่าแฟนๆของ Room 39เนี่ยยังคิดถึงวงอยู่เพราะยืนยันว่าตนไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆแต่ไม่ได้มีอะไรก็จะทำให้เกิดความไม่สบายใจกับทอมและแฟนเพลงค่ะ
ที่เข้ามาดู อันนี้หอมเจียวเราเจียวเองนะคะ แต่งค่ะ ใส่แบบจิ๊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 บ
ซึ่งตนขอไม่พูดถึงปัญหาที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องการดราม่า
สวยเลย น่ากินมาก
ว่าจะไม่ขอแตะต้องพื้นที่ Facebook ของวง Room
เดี๋ยวจะลงสูตรให้ด้วยนะคะ
ทอมและทุกคนที่ทำให้ไม่
ส่วนสูตรแล้วก็ส่วนผสม ส่วนผสมนี้โอเคแล้วนะคะ
เราจะมาพูดคุยนะคะถึงเรื่องราวของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่ต้องบอกว่าหล่อทั้งกายและหล่อทั้งใจจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ